ความวุ่นวายของตลาดพี่น้อง คนก็หลายแต่บ่ซื้อของดอกย่างได้ซื้อย่างไปย่างมาเบิ่งหน้ากันได้ซื้อเนาะครับ ย่างไปย่างมา เบิ่งหน้ากันซื่อๆ ตลาดเทศบาลหัวนาช่วงเช้าเนาะครับ ทุกเช้าอาทิตย์ ทุกเช้าวันอาทิตย์ วุ่นวาย ทรายผง ของยาวๆของใหญ่ๆ มะเขือยาว ดอกแค่ดอกแค่ แม่ค้า หามาเอง หามาเองขายเอง เนี่ยนะแม่ ขิงบ่เนี่ย
หวานหอม
โอ้หวานหอมอ๋อโอ้
หวานหอมล่ะนี่
หวานหอมของหายากตัวเนี่ย
เออ
กันปอบตัวเนี่ย
มันดอกเบาบ่
<laughs>
บ่ย่านบ่ย่านดอกกันปอบ
หวานหอม
อ้าวนี่มันละสาว
ของหายากอีหลีของหายาก หายากหายาก เอาไหมครับประมาณนี้ เอาประมาณนี้ เออแมน แมนอยู่ ครับ ขอบคุณแม่เพิ่นมาขายหวานหอมพี่น้อง เก็บเองขายเองผู้เฒ่า ทำมาหากินเนาะพี่น้องแต่ละคน ครับ ขอบคุณเพื่อนๆเด้อที่เข้ามาชมมาติดตาม ตลาดใหญ่พี่น้องตลาดใหญ่ <laughs> ได้ยังหัวหน้า ตลาดใหญ่ตลาดใหญ่ครับผมติดตามมาเด้อกดติดตามแม่ช่องน้อยๆก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับอาจสิพายบ่ชัดเนาะครับเนาะขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ